แฟนๆ Coreball Cafe ครับเมื่อคืนเราได้คริสตัลพาเลซนะไปรอชิงชนะเลิศ FA คัพแล้วนะฮะพลิกล็อกเล็กๆนะครับชนะแอสตันวิลล่า 3-0 แฮนี่ขนาดมาเตต้ายิงจุดโทษไม่เข้านะ <laughs> แต่ว่าเอเซ่ลูกหนึ่งอิสมาลาซา2ลูกโอ้โหวิลล่าจุกเลยฮะอดชิงนะฮะพาเลซจะชิงกับฟอเรสต์หรือแมนซิตี้เดี๋ยวได้มาฟันธงนะส่วนในพรีเมียร์ลีกเมื่อวานครับเชลซีฮะเฉือนชนะเอเวอร์ตัน 1-0 นะจากนิโคลัสแจ็กสันนะช่วงก่อนครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็นิวคาสเซิลชนะอิปสวิช 3-0 เลยอิปสวิชเบนจอห์นสันไปโดนเหลืองแดงนาทีที่ 37 แล้วไปเจออีซักยิงจุดโทษนะฮะแดนเบิร์นโอซูล่า3เม็ดสบายๆฮะทำให้เชลซีกับนิวคาสเซิลนะฮะอยู่ในเส้นทางของการลุ้นที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 สวยงามเลยฮะ ไบรตันก็ชนะเวสต์แฮม 3-2 ฟูลแลมบุกชนะเซาแธมป์ตัน 2-1 แล้ววูฟชนะ 6 นัดรวดในลีกเลยฮะชนะเลสเตอร์ 3-0 นะฮะตอนนี้เราโฟกัสกันที่อันดับ 3 4 5 6 7 นะฮะนิวคาสเซิลเนี่ย 62 แต้มแมนซิตี้ 61 แต้ม นิวคาสเซิลอยู่ที่ 3 แมนซิตี้อยู่ที่ 4 เชลซีอยู่ที่ 5 นะครับ 60 แต้มฟอเรสต์อยู่ที่ 6 ครับ 60 แต้มเหมือนกันและวิลล่าอยู่ที่ 7 57 แต้มลุ้นกันนะฮะจะมี 3 ทีมที่สมหวังได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกและอีก 2 ทีมไม่ได้ไปนะ ส่วนวันนี้ทุกสายตาจับจ้องมองไปที่เกมลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะแมวกับพี่จอมนะฮะ ตาเฟสเฟ่จะไปอยู่ที่หลงวิภานะฮะอินฟลูเอนเซอร์ไปกันเต็มเลยไปฉลองแชมป์ให้ลิเวอร์พูล <laughs> ทุยแล้วแม่งมาเจอสเปอร์นะแมวพอดีเลยโอ้โห 4 ทุ่มครึ่งพลาดไม่ได้นะฮะ ลิเวอร์พูลต้องการแต้มเดียวครับเพื่อฉลองแชมป์ นะแมวว่าเขาไม่ต้องการเสมอต้องการชนะสวยๆเลยแชมป์จะต้องยิ่งใหญ่ฮะวันนี้เทรนต์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะ วันที่ชนะเลสเตอร์เนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยเป็นตัวสำรองลงมายิงประตูชัย 1-0 นะซาร่าโซบอสไลดีอาร์โชต้าแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบกยูนครบส่วนน้องไก่ฮะสัปดาห์ที่แล้วแพ้ฟอเรสต์คาร์เลา 1-2 5 นัดหลังในลีกนี่แพ้ไป 4 สบายแฮเลยฤดูกาลนี้แพ้ไป 18 นะสถิติพรีเมียร์ลีกที่แพ้เยอะที่สุดก็คือออสซี่อดิเลสคุมไว้ปี 93-94 แพ้ 19 วันนี้ต้องใส่เท่าสถิติว่ะ <laughs> ก็เขาก่อนเล่นในเล้าไก่เจอลิเวอร์พูลบุกยิง 6-3 ยังจำได้แม่นเลยฮะส่วนหนึ่งมินก็ยังเจ็บอยู่นะแต่ว่ามีโซลันกี้คูลูเซฟสกี้จอห์นสันแมดดิสันพวกนี้นะฮะนั่นแปลว่าสเปอร์สู้ไม่ได้ที่แอนฟิลด์และอย่าลืมว่าสเปอร์มีเกมกับโบโดกลิมซึ่งสำคัญสุดๆนะรออยู่ฮะยูโรปาลีกรอบรองนัดแรกนะนี่แมวจึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะยิงทะลุนะฮะสกอร์ 3-1 4-1 2 สกอร์เนี้ยกำลังสวยนะครับและเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฮะแสดงความยินดีล่วงหน้ากับแฟนๆหงส์แดงด้วยนะส่วนบอร์นมัธกับแมนยู4ตัวบนบอร์นมัธอยู่ครบเลยเอวานิลสันวัตตันล่าไคเวิร์ดเซเมนโยแล้วแมนยูก็มีเกมกับบินบาวรออยู่คล้ายๆกับสเปอร์เลยแมนยูกับสเปอร์นี่พี่น้องรักกันจริงๆแล้วแมนยูนี่เจอบอร์นมัธก็โดนยิงเละเลยที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้บอร์นมัธได้เปรียบเยอะเลยนะและแมวเชื่อว่าบอร์นมัธน่าจะชนะแมนยูนะฮะให้ชนะ 2-1 ส่วน รอบรองชนะเลิศ FA ครับอีกคู่หนึ่งครับฟอเรสต์กับแมนซิตี้แมนซิตี้แม่งเริ่มมาเลยจริงๆอ่ะใจนะแมวอยากให้ฟอเรสต์ชิงกับคริสตัลพาเลซ นะแชมป์จะได้เป็นหน้าใหม่เบื่อแมนซิตี้อ่ะแต่แมนซิตี้แม่งกลับมาเล่นดีแล้วอ่ะ ใช่ไหม7 นัดหลังในทุกรายการนี่ไม่แพ้ใครเลยนะฮะโอมามามูชเดอะบอยถือว่าเป็นอาวุธหนักนะโดกูก็กลับมาเล่นดีกุนโดการแบร์นาโดซิวาพวกนี้นะแล้วเอฟเอคัพนี่ฟอเรสต์นั่งทุลักทุเลมา3รอบแล้วรอบ4เนี่ยไปเยือนเอ็กเซเตอร์ก็ต้องต่อเวลายิงจุดโทษรอบ5เล่นกับอิฟสวิตในบ้านยังต้องต่อเวลายิงจุดโทษเลยรอบ8ทีมไปเสมอไบรตัน 0-0 ต่อเวลายิงจุดโทษอีกยิงจุดโทษมา3รอบและที่สำคัญอาวุธหนักในแดนกลางอย่างไลอันเยสนะฮะตัวนี้คอยปะทะเนี่ยแบนด้วยนิโก้วิลเลียมที่เล่นแบ็คขวาก็แบนอีกฮะโอไล่หน้าแบ็คขวาตัวจริงก็ยังไม่น่าจะฟิตนะเพราะนั่นหมายว่าน่าจะเกิดปัญหานะไม่ว่า4ตัวบนจะอยู่ครบนะฮะคริสวูดกิฟส์ไวท์ไอลังกาฮัสซันโอดอยแต่แมนซิตี้มาหนักกว่ามันต้องเล่นดีมากเดี๋ยวเข้าทำได้เองนะทีเด็ดจากเดอะบอยและโอมามามุชนะแมวเชื่อว่าแมนซิตี้มีโอกาสชนะที่สกอร์ 2-1 นะวันนี้ FA ครับฟันธงแมนซิตี้จะชนะ 2-1 นะฮะบอร์นมัธจะชนะแมนยูในพรีเมียร์ลีก 2-1 และลิเวอร์พูลจะชนะไม่ 3-1 ก็ 4-1 ครับรอลุ้นกันครับรอฉลองแชมป์ให้กับพวกพี่ๆในวันนี้ฮะลิเวอร์พูลไม่พลาดแน่ครับผม